บอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ไปท่องเที่ยวสวิตกันบ้างนะครับสวิตซูเปอร์ลีกนะก็เป็นทางด้านของโซนหนีตกชั้นนะครับคัดเลือกอ่ะก็หาเรื่องเตะบอลกันนั่นเองนะครับสำหรับลีกสวิตนะก็อาจจะงงๆหน่อยครับสำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามนะฮะวันนี้บาเซิลเจอกับอีเวอร์ดอนนะครับลูเซิร์นเจอกับสเตดโลซานแล้วก็ลัวซานนี่ สปอร์ทเจอกับกราสฮ็อปเปอร์นะฮะใครที่ติดตามช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ก็ฝากขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับก็ เป็นบอลเล็กอะนะครับลีกเล็กก็ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าติดตามสักเท่าไหร่มีสวีเดนครับเดนมาร์กก็มีนะแต่ว่าผมคิดว่าสวิตน่าจะ น่าจะได้เล่นมากกว่าสำหรับวันนี้นะครับลีกเอิงก็มีนะ นะครับมี เพย์ออฟนะฮะส่วนมากจะเหลือแต่เพย์ออฟแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆใครที่ติดตามกันเดี๋ยวเราไปลุ้นรับชมรับฟังกันสำหรับวันนี้นะครับเอ่อเช่นเคยครับบอลคู่บาเซิลกับอีเวอร์ดอนนะครับมีการอ่ามีการทายรางวัลแล้วกันนะครับทายถูกรับฟรีหนึ่งร้อยบาทแล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเราด้วยนะครับส่งผลการทายไปที่ ไลน์ แอท เค บี บี หนึ่งหกแปด นะ นะครับโบโรย่าเมื่อคืนนะฮะ นำก่อน สามศูนย์ โดนยูเวนตุสตามตีเสมอ สามสาม นะครับบ้าไปแล้วนะฮะส่วนเวโรน่าก็ตามคาดนะครับเอาชนะได้หนึ่งเม็ดเหมือนกันนะก็สถิติเมื่อวานครับผมไปโบโรย่าน่าจะคิดว่าน่าจะหวานเจี๊ยบแล้วอะนะน่าจะกินง่ายๆก็ยังโดนตีตามตีเสมอนะครับส่วนเวโรน่าเจ้าไปนะใครที่ไปครึ่งควบลูกก็ถือว่าวินไป นะครับก็เป็นไปตามคาดครับสำหรับบอลสองคู่นะครับโบโลย่าไม่แพ้หรอกครับแต่จะชนะได้หรือเปล่าอย่างที่เราคุยกันไว้นะฮะก็ไม่สามารถเอาชนะได้นะเดี๋ยววันนี้นะครับไปรับชมรับฟังกันทางด้านของสวิตซูเปอร์ลีกแล้วกันนะครับ ไปนะฮะสวิตซูเปอร์ลีกนะครับมีทั้งหมดสิบสองทีมเนี่ยตอนนี้นะครับอันดับหนึ่งถึงอันดับหกก็ไม่มีปัญหานะครับส่วนเจ็ดถึงสิบสองเนี่ยจะเป็นการลุ้นหนีตกชั้นนะครับต้องไปเตะกันอีกห้าเกม นะฮะซึ่งเกมในวันนี้เป็นเกมนัดสุดท้ายแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับลีกสวิตนะเป็นนัดที่ห้านะครับวันนี้เนี่ยลูเซิร์นบาเซิร์นอีเวอร์ดอนรวมถึงโลซานีเนี่ยนะครับอ่าก็ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับตกชั้นก็น่าจะเป็นอ่าสเตดโลซานนะครับแล้วก็กราสฮ็อปเปอร์ต้องไปลุ้นเพย์ออฟอีกนิดนึง นะฮะสำหรับใครที่ติดตามลีกสวิตก็อาจจะงงๆกันนิดนึงนะครับก็ไม่มีลุ้นใดๆแล้วสำหรับเกมนัดสุดท้ายนะครับก็ต้องไปลุ้นกันแค่ว่าผลแพ้ชนะจะเป็นไงเราจะเล่นกับราคายังไงแค่นั้นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวไปลุยกันคู่แรกกันก่อนเลยนะครับลูกคู่แรกนี่ก็เป็นบาเซิลนะครับบาเซิลอันดับที่สองนะครับวันนี้ก็ต้องมาลุ้นนะฮะว่าจะจบอันดับไหนมากกว่านะครับบาเซิลเจอกับอีเวอร์ดอนนะครับสองเจอกับสามค่อนข้างที่จะสูสีเลยทีเดียวนะก็ลองไปลุ้นดูนะครับบาเซิลที่ยังไม่แพ้ใครเลยในการเพย์ออฟในรอบหลังนี้นะครับเกมนี้เป็นเกมนัดที่ห้านะฮะส่วนอีเวอร์ดอนชนะมา สองเกมนะครับแพ้ไปสองเกมนะส่วนบาเซิลชนะสองเสมอสองนะครับก็ต้องลุ้นกันดูครับยิงสี่เสียหนึ่งฮะเสียน้อยฮะสำหรับบาเซิลนะส่วนอีเวอร์ดอนยิงได้เยอะก็จริงแต่เสียไปถึงเจ็ดประตูนะครับยิงได้เจ็ดเสียเจ็ดบวกศูนย์ก็ถือว่าไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าเออก็ยิงดีอ่ะหวือหวาแต่ก็ยังโดน นะครับก็ทั้งคู่สถิติเจอกันเนี่ยนะฮะนัดแรกอ่ามีทางด้านของบาเซิลกดไปอ่าสองนะครับกดไป สองศูนย์ นะฮะส่วนอีกเกมหนึ่งก็เป็นบาเซิลนะฮะข่มทุกขุมกำลังนะสิบนัดที่หลังสุดที่ผ่านมานะครับแล้วก็บาเซิลยังคงทำเงินได้ดีอย่างต่อเนื่องนะฮะเมื่อเจอกับอีเวอร์ดอนนะครับ บาเซิลนะฮะอ่าสี่เกมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็นการเจอกันหมดนะครับเป็นอ่าเพิ่งมาชนะสองนัดหลังเนี่ยเจอกราสฮ็อปเปอร์กับสเตดโลซานซึ่งเป็นการเจอกันโซนท้ายนะฮะส่วนโซนบนเนี่ยอย่างลัวซานีแล้วอ่าลัวซานีแล้วก็ทางด้านของ ลูเซิร์นเนี่ยจะเป็นเกมที่เสมอกันมานะครับ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ศูนย์ นะดังนั้นเกมนี้ปิดท้ายนะครับเจอกับทางด้านของ ไอ นะฮะอ่าเอเวอร์ดอนนะครับทีมค่อนข้างที่จะเรียกชื่อยากเหมือนกันนะอีเวอร์ดอนนะครับก็ต้องลุ้นดูว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนอีเวอร์ดอนฮะสี่เกมที่ผ่านมาเป็นการชนะลัวซานีครับนะแล้วก็เป็นการชนะลูเซิร์นนะครับส่วนเจอกับสเตดโลซาแล้วก็กราสฮ็อปเปอร์เนี่ยแพ้ไปเหมือนกันนะครับยิงได้ดีนะสำหรับอีเวอร์ดอนนะครับก็ไม่สี่นัดที่ผ่านมาเนี่ยในการเพย์ออฟเนี่ยไม่ยิงอยู่เกมเดียวนอกนั้นติดไม้ติดมือมาหนึ่งเม็ดสามเม็ดก็มีให้เห็นกันบ้างนะครับวันนี้เป็นรองอยู่หนึ่งลูกครับสำหรับทีมเยือนนะแล้วก็นะครับได้เปรียบแน่นอนครับบาบาเซิลในการเล่นในบ้านนะครับก็ต้องไปลุ้นกันดูเหมือนกันนะครับก็นักเตะที่มีการบาดเจ็บทางด้านของอีเวอร์ดอนน่าจะมีเยอะกว่าด้วยนะฮะก็ความพร้อมวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยนะครับอาเจตินะฮะตัวนี้เนี่ยยิงไปแล้วนะครับหนึ่งประตูถ้วนนะแต่ว่าได้แอสซิสต์ด้วยนะครับก็ถือว่ายังคงเป็นตัวที่น่าจับตามองนะครับสำหรับสถิติของตัวนี้นะฮะส่วนตัวอื่นก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆเหมือนกันนะครับความพร้อมก็ พร้อมเหมือนอย่างแน่นอนนะสำหรับทางด้านของบาเซิลนะครับถ้าผมไล่เรียงมาเนี่ยนะฮะตัวบาดเจ็บมีสองตัวนะครับก็เจ็บไปนานแล้วนะครับอ่าสองสัปสามสัปดาห์เหมือนกันนะครับแต่ทางด้านของทีมเยือนครับอ่าตัวที่น่าจับตามองวันนี้เนี่ย นะครับก็ลุ้นดูเหมือนกันครับเขาชื่อทางด้านของโอโมรีนะฮะก็ไม่นะไม่ไม่ไม่เห็นเลยว่ะนะครับยิงไปสี่ประตูน่าจะเป็นตัวสำรองนะฮะก็ตัวจริงไปคาร์ลอสนะครับเคสปราเดสเนี่ยไลเซโรนะครับอาเก้นะครับอ่าโรดิเกสนะครับก็ต้องลุ้นดูเหมือนกันเล่นหลังห้านะฮะวันนี้มามาเพื่อตั้งรับอย่างแน่นอนนะครับทางด้านของบาเซิลเนี่ยก็พยายามจะฉกฉวยความได้เปรียบเหมือนกันนะครับทางด้านออสพีเดียนะฮะมองว่าเกมนี้เนี่ยไปดูนิดหนึ่งครับเกมนี้บาเซิลมีโอกาสชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ยังคงเป็นสถิติที่ดีกว่านะดังนั้นคู่นี้ถ้าไม่มีไม่คิดอะไรมากนะครับบาเซิลอยู่ใน position ที่ดีกว่าแล้วก็เกมรับของทางด้านทีมเยือนเนี่ยเนื่องจากยิงได้เจ็ดก็จริงฮะแต่ก็เสียประตูเยอะแล้วก็บาเซิลเป็นทีมที่เสียประตูแค่ประตูเดียวนะครับในการเล่นเพย์ออฟแบบนี้ผมก็คิดว่าบาเซิลน่าจะมีโอกาสกำชัยเหนือทางด้านของทีมเยือนนะครับแต่จะชนะในเรื่องของราคาหรือเปล่า ก็พูดกันอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ในวันนี้ไม่น่าพลาดสำหรับเจ้าบ้านเหมือนกันฟันธงที่เจ้าบ้านนะครับสำหรับทางด้านของบาเซิลนะครับ ขยับไปคู่หนึ่งครับลูเซิร์นเจอกับสเตดโลซานนะครับก็ เราก็ไม่ค่อยคุ้นชื่อคุ้นหูนักสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับลูเซิร์นจบอันดับที่เจ็ดนะส่วนสเตดโลซานจบอันดับที่สิบสองนะครับก็ไม่ค่อยสู้ดีนักนะฮะเจอกันสามนัดหลังนะครับสเตดโลซานกดมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็มีลูเซิร์น สามศูนย์ กันบ้างนะฮะในซีซั่นนี้นะก็นะครับ ก็เป็นทางด้านจะเรียกว่าบ้านใครบ้านมันก็ไม่ใช่อีกนะฮะก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนั่นเองนะครับแต่ลูเซิร์นอาจจะมีภาษีที่ดีกว่าเล็กน้อยนะครับ ลูเซิร์นเนี่ยสี่นัดที่ผ่านมาครับเสมอไปสองเกมครับชนะลัวซานนี่ สปอร์ทนะครับรวมถึงแพ้อีเวอร์ดอน นะครับเพิ่งแพ้มานั่นเองนะครับก็ถือว่าไม่น่าจะมีปัญหาเหมือนกันครับสำหรับลูเซิร์นนะอยู่โซนหัวตารางอะนะครับสำหรับลูเซิร์นนะครับก็ไม่น่าพลาดนะแพ้เพียงแค่เกมเดียวฮะส่วนทางด้านของ โลซานีเนี่ยนะครับแพ้ไปถึงสองเกมนะครับก็เดี๋ยวต้องไปลุ้นดูเหมือนกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับก็ยิงได้เหมือนกันนะติดไม้ติดมือครับนัดละหนึ่งเม็ดเหมือนกันสำหรับลูเซิร์นนะครับ ส่วนทางด้านของสเตดโลซาน นะครับมีการชนะเกมเดียวกับอีเวอร์ดอนแค่นั้นเองนะครับก็ผีเข้าผีออกแล้วก็โดนยิงเยอะด้วยนะสอบแวว่าแผงหลังก็ยังคงมีปัญหาครับดูโดนเฉลี่ยนัดละ หนึ่งถึงสอง เม็ดอ่ะ อ่านะครับสองเม็ดอ่ะเฉลี่ยเลยนะครับนัดนี้โดนล่าสุดเนี่ยโดนโลซานีกดไป สี่ศูนย์ นะครับสำหรับสเตดโลซานก็ไม่น่ารอดอยู่แล้วนะครับก็อยู่ในสุดท้ายเลยอ่ะนะครับอาจจะเป็นบอลหน้าเดียวที่บุกยาวๆนะฮะนี่ครับโดนไปถึงสิบประตูนะครับส่วนทางด้านของ ลูเซิร์นอยู่อันดับที่หนึ่งด้วย นะครับดังนั้นเกมวันนี้ต่อค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ไม่น่าจะรอดเหมือนกันครับสำหรับทางด้านของลูสเตดโลซานนะฮะต่อถึงลูกควบนะลุ้นแค่ว่าจะยิงผ่านราคาแค่นั้นเองหรือเปล่านะครับตัวบาดเจ็บก็ทางด้านของเจ้าบ้านมีเยอะก็จริงฮะแต่ว่าฟอร์มโดยรวมแล้วเจ้าบ้านยังคงดูดูดีกว่านะเป็นต่อถึง สามถึงสี่ เท่านะสูงต่ำเปิดถึงสามลูกควบครับดังนั้นยืนพื้นเนี่ยสามเม็ดอาจจะมีให้เห็นแน่สำหรับในเกมนี้นะฮะอาจจะเป็นบอลหน้าเดียว สามศูนย์ เลยหรือเปล่านะครับต้องต้องไปลุ้นกันดูนะฮะส่วนความพร้อมของเจ้าบ้านครับวันนี้ลูเซิร์น นะครับ ตัวที่ยิงเนี่ยนะฮะก็อย่างเมเยอร์นะครับอเดมี่นะฮะวิเจอร์นะฮะแล้วมีอีกตัวหนึ่งเป็นอ่าเจลบิกนะครับก็เดี๋ยวต้องลุ้นดูว่าจะลงหรือเปล่านะครับส่วนทีมเยือนนะครับ ทางด้านของมารุจ้านะฮะ <laughs> ไม่น่าได้ลงเหมือนกันในเกมนี้นะครับก็ต้องสลับสับเปลี่ยนนักเตะกัน นะครับแอจินนี่นะครับอาคิชินะฮะเบริอัสนะครับมามูสนี่นะครับก็ ก็ต้องอย่างเรียนตามตรงนะฮะว่าเราไม่ค่อย คุ้นสักเท่าไหร่นะครับเล่นในเกมห้านะฮะแล้วก็ไปเยือนหลังห้าผมคิดว่าเราตั้งรับแบบนี้รอโดนนะฮะ ถ้าแผงนี้จริงๆนะแล้วก็ทีมเจ้าบ้านนะครับยังคงลุ้นทำสถิติอย่างต่อเนื่องนะครับทางด้านของออสพีเดียมองว่าเกมนี้จะจบที่ มีสกอร์ให้เห็นกันบ้างหรือเปล่านะฮะ ไม่มีเลยนะฮะไม่เอ่อไม่ไม่ไม่ ไม่แนะนำสกอร์มาเหมือนกันนะครับก็ต้องลุ้นดูดูนะครับไม่มี prediction เลยนะฮะดังนั้นผมคิดว่าบอลเกมนี้เป็นบอลหน้าเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับไม่ไม่น่าที่จะรอดน้ำมือของเจ้าบ้านไปได้นะฮะเตะกันที่สี่องศาค่อนข้างที่จะหนาวเลยทีเดียวเนี่ยนะครับก็สเตดโลซานอยู่โซนท้ายตารางอยู่แล้วนะครับแล้วก็ลูเซิร์นอยู่ตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยไม่ไม่น่ารอดสำหรับทีมเยือนอย่างแน่นอนครับก็น่าจะไปตกชั้นนะครับก็ <laughs> ปีหน้าว่ากันใหม่แล้วกันนะครับสำหรับบอลหน้าเดียวครับวันนี้อยู่ที่ลูเซิร์นฮะ อีกคู่หนึ่งนะครับลัวซานนี่ สปอร์ทเจอกับกราสฮ็อปเปอร์นะครับทั้งคู่เจอกันนัดที่ผ่านมาเนี่ยในซีซั่นนี้เนี่ยนะครับ ห้าศูนย์ กับ หนึ่งศูนย์ เหมือนกันอ่ะนะครับยิงกันก็อุตลุดกันมาบ้างนะครับโผล่กันมาบ้างสำหรับบางนัดบางเกมในวันนี้เนี่ยทั้งคู่ไม่ไม่มีอะไรลุ้นกันแล้วเหมือนกันนะครับกราสฮ็อปเปอร์ก็ต้องไปลุ้นเพย์ออฟนะครับเพย์ออฟตกชั้นนะส่วนทางด้านของลัวซานีก็นะฮะอยู่อันดับที่สิบสี่แค่ลุ้นแค่ก็ยากเหมือนกันนะครับถ้าวันนี้ชนะนะยิงไปห้าเสียห้าครับยิงหกเสียสี่สำหรับทั้งคู่ก็กดไปทั้งสิ้นเนี่ยนะครับจากสี่เกมที่ผ่านมาเนี่ยกดไปทั้งสิ้นยี่สิบประตูเป๊ะๆเลยนะครับ ทั้งได้ทั้งเสียนะดังนั้นเกมในวันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันดูเหมือนกันนะครับโลซานีฮะกดมา สี่ศูนย์ กับสเตดโลซานนะครับเจอทีมอ่อนก็กดมาได้เยอะหน่อยนะครับก่อนหน้านี้โดนฮะเสมอแล้วก็แพ้อีเวอร์ดอน สามหนึ่ง นะส่วนทางด้านกราสฮ็อปเปอร์ก็แพ้บาเซิลมา หนึ่งศูนย์ ครับเอาชนะอีเวอร์ดอนมาก็นะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะเหมือนกันฮะราคาวันนี้เปิดมาครึ่งลูกนะครับทางด้านของเจ้าบ้านต่อแล้วก็สูงต่ำเปิดที่สองคู่ครับสามครับเจ้าบ้านได้เปรียบแน่ๆนะฮะจากการเล่นในบ้านนะแต่โอกาสจบเสมออาจจะเหลื่อมๆเยอะไปนิดนึงครับ สามจุดสี่เก้า นะความพร้อมวันนี้สำหรับทางด้านของทั้งคู่เจ้าบ้านแทบจะไม่มีตัวนักเตะบาดเจ็บเลยนะครับซาเน่กดไปแล้วสองประตูในการเพย์ออฟแบบนี้นะครับก็ยังคงได้ลงอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับส่วนตัวอื่นก็ต้องลุ้นกันดูครับว่าจะสลับสับเปลี่ยนไงเล่นแผน สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ครับเกมลุกเต็มที่เลยนะฮะถ้าเป็นเจ้าบ้านแบบนี้นะฮะส่วนทางด้านของอ่าทีมเยือนอย่างกราสฮอปเปอร์นะฮะเล่นหลังสี่นะครับสองสามหนึ่งก็เน้นเกมลุกเหมือนกัน นะครับทางด้านของอ่า โมเรดี้นะครับกดไปแล้วสองประตูเช่นเดียวกันครับสำหรับตัวนี้นะก็ถือว่าทั้งคู่พร้อมไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บด้วยนะครับผมเช็คมาแล้วเจ้าบ้านเจ็บอยู่หนึ่งตัวครับทีมเยือนเจ็บอยู่แค่สามตัวแค่นั้นเองซึ่งไม่ไม่น่าจะเป็นตัวหลักด้วยนะครับเพราะได้พักทั้งฤดูกาลแล้วดังนั้นเกมในวันนี้ค่อนข้างที่จะเปิดแน่นอนครับสำหรับสองทีมไม่มีอะไรเสียแล้วเตะเอามันฮะรับคมมีดว่างั้นเถอะดังนั้นผมคิดว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะวิ่งไปที่สกอร์สูงก็น่าจะมีโอกาสเหมือนกันนะครับไปดูกันว่าเขาให้ tipster ไหม นะครับให้ หนึ่งหนึ่ง นะครับแต่ผมคิดว่า คิดว่าเกมมันไม่มีลุ้นใดๆแล้วน่าจะมีโอกาสที่จะยิงประตูกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันฮะดังนั้นคู่นี้ผม <laughs> สกอร์สูงนะสามเมตรน่าจะยืนพื้นครับสองลูกครึ่งสามเองฮะ ยิงสามได้ครึ่งอ่ะนะดังนั้นเกมในวันนี้นะครับช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเราก็เลือกคัดสรรมาแล้วบาเซิลลูเซิร์นรวมถึงสกอร์สูงคู่สุดท้ายแบบนี้นะครับใครที่ติดตามกันอยู่ก็ฝากลุ้นรับชมรับฟังกันด้วยนะฮะทั้งหมดภายในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวของผมนะครับใครที่ชื่นชอบหรือไม่ชื่นชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาครับทั้งหมดนะครับก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนจริงๆที่ติดตามกันนะครับหวังว่าเราจะร่ำรวยไปด้วยกันนะวันนี้ผมส่งทีเด็ดให้เช่นเคยครับสำหรับใครที่ติดตามกันนะครับหวังว่าจะ โชคดีนะสวัสดีครับผม